ตำนาน พญาศรีสัตนาคราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองนครพนม เผ่าพันธุ์ของพญามุจลินนาคราช คือพญานาคเจ็ดเศียร ได้สืบสายพันธุ์มาจนถึงพญาศรีสัตนาคราช นาคาธิบดี ศรีสัตนาคบาดาล เชื่อกันว่า เป็นกษัตริย์แห่งพญานาคฝั่งลาว ส่วนฝั่งไทยนั้น มีพญาศรีสุทโธนาคราช นาคาธิบดีศรีสุทโธ เป็นกษัตริย์พญานาคฝั่งไทย แต่เป็นพญานาคเศียรเดียว ซึ่งเล่ากันว่า สองราชาพญานาคคู่นี้เป็นสหายกัน เรื่องราวราชาแห่งนาคทั้งสองตนนี้ หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย เกจิอาจารย์ชื่อดัง อดีตเจ้าอาวาสวัดธาตุมหาชัย เคยเล่าไว้ดังนี้ ในผืนน้ำของประเทศไทยเรา มีพญานาคราชเป็นใหญ่นามว่า พญาศรีสุทโธ ชอบการจำศีลบำเพ็ญเพียร และปฏิบัติธรรม นิสัยอ่อนโยนมีเมตตา ไม่ชอบการต่อสู้ เข้าข่ายเป็นพญานาคผู้น่ารักน่านับถือ ส่วนฝั่งลาวนั้น มีพญาศรีสัตนาคราช เป็นใหญ่เหนือพญานาคทั้งปวง ที่ทรงฤทธิ์ มีอำนาจเหนือกว่าพญานาคทั้งหลายในสองแผ่นดินไทยลาว ถึงท่านเป็นพญานาคที่มีฤทธิ์เดช แต่ก็ชอบการจำศีลภาวนา และประพฤติปฏิบัติธรรม เหมือนพญาศรีสุทโธนาคราช มีตำนานกล่าวว่า ท่านชอบมาที่วัดพระธาตุพนมเหมือนกัน จนถึงกับมีการทำพันธสัญญาแก่กันว่า หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการความช่วยเหลือ ก็จะช่วยกันอย่างเต็มที่เต็มกำลังความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้อยใหญ่ประการใด พญาศรีสัตนาคราชมีความเด่นสง่าเหนือกว่าใคร เพราะมีเจ็ดเศียร ลำตัวเดียว ถือได้ว่าเป็นตระกูลพญานาค ที่สืบสายพันธุ์มาแต่ครั้งพุทธกาล มีความใกล้ชิดพระพุทธองค์ และพระพุทธศาสนา จนอาจถือว่าเป็นต้นตระกูลแห่งพญานาคทั้งหลายทั้งปวง หลวงปู่คำพันธ์ท่านยังได้กล่าวไว้อย่างน่าสนใจอีกว่า ส่วนใดที่อยู่ใกล้ต้นน้ำลำธาร หรือหากมีพิธีกรรมอันใดเกิดขึ้น ให้อัญเชิญบอกกล่าวแก่เหล่าพญานาค พิธีกรรมนั้นจะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก จึงไม่แปลกใจว่าทำไม คนในลุ่มน้ำโขงทั้งสองฟากฝั่งไทยลาว ถึงเคารพศรัทธาต่อองค์พญานาคเป็นยิ่งนัก คงมาจากเหตุผลที่หลวงปู่ท่านเมตตา บอกกล่าวข้างต้น ให้ลูกหลาน ลูกแม่น้ำโขง หมั่นประพฤติปฏิบัติสืบกันมานั่นเองถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรานะคะ